สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาสู่วันที่ 4 นะครับของรายการ King of Sea ครับกับการแข่งขันเกม League of Legends ครับภาคโดยกับผมวินซี่ฮะ
และผมโรเบิร์ตเชสครับโอเคตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ
ครับผม
ไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับแข่งกันในเซิร์ฟเวอร์ทัวร์นาเมนต์นะฮะในรอบ
แตกไปแล้วครับแต่ตรงกลางออปติมัสครับเจอเรเว่นครับตอนนี้กำลังบวกกันอยู่ครับใส่ไวโค้ทันทีครับเรเว่นและออปติมัสพุ่งเข้าไปจังหวะนี้ครับตีเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
ปุ๊บ จะต้องมา2คนนะเพราะว่ามันจะทำให้เปิดไฟครับ
อ้าวโดนเปิดครับตอนนี้ครับอาชีครับอาเคนครับต้องวิ่งหนีครับเปิดเขาแท้ๆครับกด ulti ครับพยายามทำตัวอื่นฮะแต่ตอนนี้ครับดีไวท์ครับเดินเข้ามาครับแทงไปหนึ่งทีครับเรเว่นครับเดินมาหลงจังหวะนี้ครับแล้วดูครับแฟดไม่มีพยายามจะไวโก้ยื้อชีวิตแต่ก็ไม่ได้ฮะ
อ้าว
พุ่งมานี่กำแพงเต็มหน้าเลยนะครับ
อมแน่นอน อ้าวทันอมแน่นอนครับ
เอายังครับยังรออยู่ครับรบไปอ้าวแล้วดูครับหลบกระสุนแต่ว่าก็เท่านั้นแหละฮะ
อม นะครับ
แล้วโดนผลักเข้าไปครับออปติมัสครับโดนเอ็กซอร์ไปในขณะนี้ครับและดูครับทางฝั่งของ
เปิด
QTV โอ้แล้วป้วนออปติมัสเข้าไปครับยอมเอาตัวเองเข้าแลกฮะโอ้แต่นานจริงๆกว่าจะล้ม
เอ้า
QTV ได้ครับแต่ก็ไม่น่ารอดหรอกครับ
โดนลมครับตอนนี้
ตายครับตอนนี้ QTV ครับพยายามจะซื้อเวลาครับแต่ว่าเวตอนนี้เริ่มยิงแรงแล้วครับและมี
อม
ulti จากทางฝั่งของเนี่ยครับฟีโอล่าด้วยฮะ
อ้าวปล่อยผี
จ้าเอ๋ครับนี่ฮะเวนแล้วฮะ
เวน
ไอ้ มียื้อครับมียื้อครับแต่กระโดดข้ามหัวไปจังหวะนี้ครับเมื่อกี้เวนนี่เลเว่นนะฮะมาต่างนี่รันการจริงไหมว่าจะไม่มีใครตายแต่เสียสิ่งก่อสร้างมาแล้ว3ครับป้อม2
อ้าว
inhibitor 1แล้วตอนนี้เป็น inhibitor 2ป้อม2ฮะและ teleport ลงมาครับจาก QTV ครับหลังจากที่กลับไป
มาอีกแล้ว
regen เลือดครับลงมาด้วยความไวสูงด้วยบับบราวนาชอครับตอนนี้และพุ่งเข้าไปครับและดูครับตอนนี้กระโดดขึ้นไปเอลิสครับแต่ว่ามาเกี่ยวทางด้านของครับโคขุนโคนยางคำครับแต่ตอนนี้โคนขุนนะเรียกกินเต็มคำเลยฮะโอ้แล้วดูครับไล่เข้าบ้านครับไม่ให้ออกมาครับอันนี้บ้านใครไม่รู้ครับแต่สีแดงเต็มเถือกเลยครับแล้ว
อม
QTV ยืนเป็นอมตะอย่างกับสักยันมาโอ้เหนียวจริงๆครับเหนียวจริงครับโอ้แต่ตายจนได้ครับโอ้แต่ได้ครับลูก object ไปเยอะมากเลยฮะ
วัวครับ
เกี่ยววัวได้ครับยิงหนึ่งทีครับวัวครึ่งหลอดวัวกด ulti แล้ววิ่งไปยังจะเข้าบ้านครับวัวตอนนี้หนีครับแต่ว่าโอ้โหกระโดดมามอนซูนดักหน้าครับอาที่แต่วัวก็จะเข้าไปยกไป3ฮะแต่ด้านบนครับโดนไล่มาอยู่ครับเก็บ shutdown ไปได้ครับสำหรับ CRV ครับออปติมัสตายไปแล้วฮะและจูนี่ครับกินรับ damage อยู่ด้านหน้าแต่คนที่หายไปก่อนครับเป็นดีไวฮะและตอนนี้ครับรีเวนกับทางฝั่งของเอริสครับต้องวิ่งหนีครับ ตามทางเรียบร้อยครับ
เอาวัว
ทางสามแพร่งครับงัดไปจังหวะนี้ครับอาเคนไม่รู้จะทำอะไรของงัดไว้ก่อนครับขอโชว์เท่ยกไป2ครับแต่ตอนนี้ครับเน็กซัสทางฝั่ง CRV ครับโดนสัมผัสแล้วนะครับและดูครับโอ้โห super minion 2ตัวครับกำลังไล่เคาะกันอยู่ครับในขณะที่แชมเปี้ยนทั้ง10ตัวครับกำลังไล่กันอยู่ตอนนี้ครับแต่ super minion ชนะครับ โอ้เป็น Boba Marines ชนะไปในเกมแรกครับปล่อย super minion ตียันแตกฮะ
จบอย่างรวดเร็วนะสำหรับในเกมแรกนะครับสำหรับคู่ CRV กับ Boba Marines นะครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับผม สักครู่หนึ่ง กลับมาเลยครับ หลังจากพักกันไปประมาณสัก10 กว่านาทีนะครับ กินน้ำกินท่ากินข้าวอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะฮะ
แต่ตอนนี้เกมเริ่มขึ้นแล้วนะไปดูว่า CRV ครับตอนนี้นี่กันชนเริ่มบุบแล้ว นะครับเจอ Boba Marines ชนเข้ามาเต็มๆเลยเมื่อกี้ฮะแต่
จะเป็นสิ จะเป็น
ยังดีว่าแค่ชนอย่างเดียวยังไม่ถอยมาทับเพราะฉะนั้นไปดูในเกมต่อเลยครับ
ครับ มาเลยครับ
นะครับ
ผมขอความเห็นใจด้วยครับ
ใช่ครับเจอคนแย่ๆแบบนี้ไม่ไหวฮะ
จาก CRV นี้จะกลายเป็น Civic แล้วนะครับ
กันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ เอามาอีกแล้วครับ
เกก็มาแต่ตอนนี้ครับอาเคนนะครับกลายเป็นไล่ติ๊กแทนนะครับติ๊กต้องกระโดดหลบออกไปและยิงโคคูณพลาดครับสำหรับจูนี่ครับกระโดดเข้าไปกัดครับเก็บอาเคนไปได้และมี teleport ลงมาจากทางฝั่งของ CRV ครับและเลเว่นครับเกี่ยวทางด้านของจูนี่ได้อยู่ครับแต่ว่าเกาะด้วย skill เกี่ยวแมงมุมครับแต่ว่าตัวเองก็ไม่รอดอยู่ดีครับแต่ติ๊กยังเรียกว่าไวกระโดดหนีทันนะ
3 คนครับ
โอ้และดูนะลำบากแล้วตอนนี้ครับ QTV ครับโดนไล่เข้ามาติดป้อมกันและ ulti แบบนี้ครับไม่ต้องใช้เดนมาร์คฮะอ้าวแล้วมีครับแวบอยู่แวบหนึ่งฮะ
เอามาแล้วครับ
เอาโดนจับเข้าไปฮะซิร่าครับกระโดดหนีออกไปครับทนหรือเปล่าครับโอ้โหแล้วมีการผลักออกไปครับเหมือนว่าอาชีจะพลาดแต่ว่าออปติมัสลงมาแก้ตัวทันครับและไล่ทางฝั่งอาเคนต่อครับแต่ว่าตอนนี้จูนี่ครับโดน
เอา
stun คาป้อมครับเรียบร้อยครับโดนป้อมยิงตายฮะ
ไปแก๊งด้านบนแล้วนะครับ อ้าวจะได้ป้อมครับ
พลาดแล้วครับตอนนี้3-2ครับติ๊กครับโดนยัด damage เข้าไปเต็มๆครับแต่ว่ายื้อได้แป๊บหนึ่งตัวเองก็ตายครับส่วนอาชีครับกำลังจะโดนเหมือนกันครับแต่ว่ามีการเกาะพื้นที่น้ำแข็งตัวเองครับและคนที่ตามต่อมาครับโอ้ลีซินเกือบจะตายแทนครับแต่มีการฮิวเพิ่มขึ้นมาและ
โอ้โห
Sonic Wave พลาดฮะ บังเข้าไปครับแต่คอกกี้ยังไม่รีบครับยังไม่รีบกระโดดครับพยายามจะเอาตัวติดครับเสาไว้ก่อนนะตอนนี้และคนที่เดินมาครับอาชีเดินผ่านหน้าไปเลือดเกือบหมดหลอดทันเดอร์หลอดทำงานนะแต่ตอนนี้ครับอาชีพุ่งเข้ามาครับเอาครับเป็นใครครับอาชีตายครับไม่ได้พุ่งฮะแต่ตอนนี้ครับจูนี่กระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วลงมาน่าจะโดนขย้ำหรือเปล่าครับแต่ยังดีมีป้อมช่วยไว้ฮะ
บินมาครับทางคิวทีวี
โอ้โหแล้ว QTV ครับโดนล็อกอยู่คาที่แน่นอนครับและมีทางฝั่งของเดสตินี่ฮะออปติมัสพุ่งเข้ามาครับแต่ว่าโดน
อ้าว
damage จากทางด้านของนะครับดีซินเตะเรื่อยๆแบบนี้ลงมาฟรีฮะ
บึ๋ง
ปึ๋งครับโอ้แต่ว่ากระโดดหนีขึ้นไปได้ครับแต่ว่ามีคนเลยหน้าอ้าวแล้วซีล่าครับเรียบร้อยครับไปสังเวยเขาเฉยเลยฮะ
เอ้า เอากระดิ่งมาแล้วครับ
แล้วจ้าเอ๋ครับพุ่งเข้ามาจะเอาติ๊กครับสำหรับทางฝั่งเรเว่นครับแล้วติ๊กครับโดนเดนมาร์กไปขนาดนี้ครับน่าจะรอดยากแล้วครับแล้วมีเพื่อนเข้ามารับครับโอ้อาชีก็ตายไปพร้อมติ๊กเลยฮะ
โอ้ย
โอ้ยจับไหมครับจูนี่ชิงจับก่อนเนี่ยแต่โดนจับหรือเปล่าครับแต่ว่าตอนนี้อาชีครับโดนเกี่ยวไว้ครับมีใครเข้าไปต่อไหมครับอีซินยืนงงอยู่ครับแต่ว่าจูนี่หลงทางไปด้านขวาแล้วนะครับน่าจะยอมมอบฮะ
เฮ้ย มาครับ
เฮ้ยมาแล้วแท่งมาแล้วครับบารอนยังคงไม่ตายครับแต่ตอนนี้อาเคนพยายามจะดึงความสนใจไปด้านบนครับแต่ตอนนี้ทางฝั่ง CRV ต้องเลิกล้มครับการเอาบารอนนาชอครับกระโดดออกไปนอกวงหมดแล้วครับและตอนนี้ครับมีอาเคนครับพุ่งออกไปประตูมิติแต่ว่ามีติ๊กตามเข้ามาติ๊กยิงเก็บอาเคนไปได้ครับและบารอนครับเลือดเหลือน้อยขนาดนี้จะเลือกที่อะไรครับติ๊กครับอยู่ด้านหน้าครับและโดนทางฝั่งของเนี่ย
อ้าว
CRV เก็บไปได้หนึ่งฮะโอ้และนี่ฮะยังทิ้งระเบิดไว้ก่อนตายฮะทำดีฮะก่อนวายวอด
บึ้ม คงจะสู้ยากใช้ได้เลยครับขนาดนี้ครับ
ตายแล้วพุ่งขึ้นมาครับเปิดเดซินี่ครับมองเห็นทุกตัวจริงแต่ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับอาร์ซี่โดนเกี่ยวไว้ครับโดยดิซันด้าครับแล้วต้องพุ่งออกไปฮะแต่ตอนนี้ครับเลเว่นครับเหมือนจะโดนอยู่ครับและจังหวะแบบนี้ครับใครเป็นใครครับเหมือนโดนใส่กลับมาครับสำหรับทางฝั่งของเลเว่นฮะ โอ้
น่าจะสู้ไม่ไหวแล้วครับ
ยังไงครับตอนนี้วิ่งไปด้านล่างกระตุกกระตุกฮะตืบครับตืบฮะตืบครับแต่เสียไปแล้ว4ตัวครับสำหรับทางฝั่งของ
สู้
BM ครับและเป็น triple kill จากคอกี่ครับซีร่า
สืบ
และวิ่งไปจบเกมทันทีครับไม่รีรอช้าแล้วนะครับ CRV ครับโอ้หลังจากถอดกันชนไปเปลี่ยนคาบูมาให้เครื่องแรงขึ้นเยอะครับได้เกมที่2ไปครับทำให้เขาเนี่ยนะตีเสมอกับทางฝั่งของ Boba Marines อย่างแน่นอนนะตอนนี้ครับมีการขอ GG เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ
สืบ
ปืบปืบ
<laughs> ภายในเวลา 28 นาทีครับจบไวมากครับสำหรับทีมหน้าใหม่อย่าง CRV นะครับเหนือ Boba Marines ไปได้ครับ ผมจะสลับ ชื่อทีมให้ดูนะครับ ตอนนี้ BM อยู่ทางฝ่ายซ้ายมือฮะ
ครับผม BM ฮะตอนนี้อยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะ
BM ครับอยู่ทางฝ่ายซ้ายมือครับในขณะนี้
ใช่ครับ BM อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ
ครับผม
CRV อยู่ฝั่งขวามือนะครับ CRV ฝั่งสีแดงครับ
ครับผม
สีแดงฮะ CRV ครับ
CRV อยู่ทางฝ่าย สีแดงครับมาเดี๋ยวผมดูนะเดี๋ยวจะขยับให้ขยับได้ นะต้องใช้เสียงฮะประมาณ10 ครั้งนะฮะ
นี่ นี่เรากะมีระบบนี้นะคือแบบ
นั่นไง
ปุ๊บปุ๊บเปลี่ยน
อ๋อ
แต่ว่า ด้วยความการตบมือของเรามันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่
<laughs>
อ๋อนี่เดี๋ยวลองดู
นะ
นะ
<laughs>
เดี๋ยวอีกรอบนึงกลับมา
ไม่เบาไม่เบา
ไม่เบาไม่เบาเนี่ยครับไปดูกันในเกมเลยครับ
มาเลยครับ เอาครับมอนบูจากระยะไกลครับซันเซอร์
จ้าเอ๋สือว่าไทยวาเนี่ยกระโดดเข้าไปยิงครับยิงยัดครับยิงยัดครับขออีกดอกเดียวเน้นๆโอ้ยหลบได้ฮะ
แคสเซอร์ เลดบัฟครับ
อย่างสเต็กชรอยโอ้ยมาแล้วครับเปิดครับโหละลานะครับอันติมาแต่ไกลเลยครับสำหรับหมุนโดครับแล้วตอนนี้ไล่หมุนทางฝั่งลูเซียนครับแล้วมี
อ้าว
teleport ลงมาแต่ตรงที่หรือเปล่าครับสำหรับ QTV ฮะแต่ยังเก็บลูเซียนไม่ได้ครับเลยมีการเปิดประตูเปิดไปก็ตามไม่ดีจ้ะนี่ฮะตามมาแล้วครับจูนี่ครับแต่ว่าคนที่ตายไปก่อนครับกลายเป็นอาชีครับแต่ว่าคนที่โดนอยู่ครับตอนนี้ครับเป็นคิงเรดครับที่เกาะป้อมไปจังหวะนี้ครับ QTV ลงมารับครับไม่งั้นเพื่อนอาจจะแย่เพิ่มขึ้นนะ และยังมาแย่งบัฟโอ้โหแช่สวยครับแช่สวยครับแช่แวบครับพุ่งมาสวยงามมากครับสำหรับมาไฟครับแล้วเก็บติ๊กไปได้ก่อนเลยครับเสีย
โอ้
AD carry ไปแล้วสำหรับฝั่ง BM ครับแต่ดูครับตัวแทงครับพยายามจะวิ่งหนีออกจากวงครับจูนี่ครับกด ulti ครับซาดิซึมครับตอนนี้ครับอยู่แบบมาโชครับจะต้องรับความเจ็บปวดนะฮะวิ่งตามมากันเป็นขบวนเลยครับแล้วโดนเอ็กซอฟเกี่ยวไว้แต่เหมือนจะไม่สนใจขอวิ่งเข้าป้อมก่อนได้ไหมอีกนิดเดียวเท่านั้นเกือบจะตายตายไม่ตายครับเป็นคิงเลยที่เก็บไปได้ฮะ
ก็ อ้าวเห็นเลยครับ
จ้าเอ๋เจอหน้าแล้วนะครับพยายามจะ stun แต่ไม่ติด stun ครับแล้วกด ulti วิ่งหนีทันทีครับจูนี่ครับมีออปติมัสครับเข้ามารับครับแต่เกี่ยวอาชีไว้ได้ด้วยครับจูนี่อยู่ด้านหน้าครับพุ่งมาครับแปดหลบสวยงามมากครับสำหรับทางฝั่งอาชีครับและยัด
โอ้โห อันติ
ulti มาสวยกว่าครับติ๊กครับแต่ตอนนี้ครับเข้าประตูครับแต่นี่ครับบินเลยประตูไปเลยครับออปติมัสครับไปครับไปให้สุดล่าฟ้าเขียวแล้วอยู่ในวง ulti นะของคิงเรดครับสำหรับทางฝั่ง CRV ครับและดูครับเป็นทางด้านของลูเซียนนะที่พยายามจะยิงกับผู้สถานการณ์ครับแต่เหมือนจะไม่พอครับออปติมัสเก็บ double kill ไว้ได้ด้านหลังครับอาชีครับพยายามจะเกี่ยวทางฝั่งเรเว่นครับเรเว่นขึ้นไปด้านบนครับเจอทางด้านติ๊กติ๊กไล่ยิงอยู่ครับได้มีคีทีวีซ้ำครับและเป็นติ๊กที่ฆ่าไปได้ฮะการเจอจนได้ครับโอ้และดูครับเซล่าครับ
โอ้โห
โอ้ไม่ได้หลงทางครับ
โอ้ย
หลงที่ฮะ และเซนแคนเซอร์ครับอีกหนึ่งตัวครับเรียบร้อยครับทันเดอร์ลอดผ่าหัวครับอาคูเล่เล่นี่ดุนบัลเลอร์เลยฮะ
เอา โอ้กลางอากาศ
อ้าวครับออปติมัสครับตอนนี้มีอาชีครับเข้ามาแต่งัดสวยครับแล้วออปติมัสครับโดนทุกอย่างครับ
โอ้โห
shutdown ไปเรียบร้อยเลยครับแต่ว่าติ๊กครับยัด
อันติ
ulti ไปครับเลือดเหลือน้อยมากครับแต่ด้วยผล ulti ของควิงเรสครับเลือดเหลือน้อยเหมือนกันครับ CRV ครับแต่ว่าติ๊กเลือดยังเหลือเยอะกว่าครับแต่ damage จะเพียงพอหรือเปล่าครับเป็น CRV ที่พลิก
อ้าว
fight กลับมาได้ครับและตอนนี้ไล่ครับตัวที่เหลือของ BM ตัวสุดท้ายฮะ
ตีป้อมด้านนี้ไปแล้วนะครับ
แต่มาย้ำบุญเก่าครับตอนนี้ครับงัดเข้าไปออปติมัสโดนเหมือนเดิมครับแต่ว่าพยายามจะแฟดลงมาด้านล่างครับแล้วมีไวโกรครับมาช่วยสวยงามครับสำหรับลูลูครับช่วยออปติมัสไว้ได้ครับและฆ่าคิงเลสตัวเจ้าปัญหาไปแล้วหนึ่งครับแต่ว่าตอนนี้ครับลูเซียนพยายามจะเข้ามา
โอ้ ไมโคร
burst damage ตัว support ตายไปแต่ว่าออปติมัสมาแก้ตัวไว้ได้ครับแต่เลเว่นหายไปหนึ่งครับและตอนนี้โดนเอสไปจนได้ครับ
เอส
CRV และเป็น triple kill ของมุนโดจูเนียร์
ยังพลิกสถานการณ์กลับมาได้ครับทางฝ่ายของ BM ครับซันเกเซอร์กด ultimate ไม่ทันนะครับถ้าผมดูไม่ผิดนะครับ
โอ้ตายไปเร็วมากเลยครับ
มีโอกาสจบเกมได้เลยนะครับตอนนี้
นี่เป็น เนื้อสุกสองด้านแบบ medium rare เลยนะเนี่ย
<laughs> พลิกไปพลิกมา
พลิกไปพลิกมาครับ
โอ้แล้วป้อมหน้าเน็กซัสก็อ่อนแอลงด้วยครับในช่วงนี้ครับต้องรีบตีครับ
ดูว่าจูนี่ฮะมาครับมาครับตอนนี้ครับ BM ครับ นี่ฮะหลังจากติดเทอร์โบมาไม่ผิดหวังครับเกมนี้ครับเป็นของ BM ครับ ขึ้นแท่นไปก่อนเลยครับขออีกเกมเดียวครับจะได้เป็นคิงคนต่อไป
โอเคยังมีอย่างน้อยอีกหนึ่งเกมครับก็รอดูกันในเกมต่อไปดีกว่าเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาเจอกันใหม่ในเกมหน้าครับ
ครับผม
ไปเลย
ปั๊บปั๊บเนี่ยฮะ
<laughs> ปรับเปลี่ยนฮะเปลี่ยนหน้าดาบได้
ใช่ฮะฮะเป็นไง เอาเฮ้ยไม่ไปวะ
<laughs>
เอาไหม
ลีซีนครับ
อ้าวนะครับตอนนี้จูนี่ครับโดนเตะครับต้องแฟดหลบเลยครับเพราะว่า damage ต้นนะของแซนคาเซอร์ครับค่อนข้างที่จะเยอะกว่าคิงเรสครับคิงเรสลากมาหาเพื่อนครับลูลูเดินตามมาแล้วนะครับแต่ว่าทางฝั่งเรเว่นพุ่งเข้ามาเหมือนกันกระโดดทับหัวไปเหมือนจะไม่ตายหรือเปล่าครับแต่ว่าโดนครับอีกคือไนท์เข้าไปครับเก็บ
โอ้
first blood ไปได้ครับสำหรับทางฝั่งเรเว่นครับและตอนนี้ครับเซนคาเซอร์ครับโดนเกี่ยวไว้โดยอาชีครับและต้องวิ่งหนีติดกัน3ตัว มิบมิบ
อ้าวเซนคาเซอร์ครับ อับบวกครับ
อ้าวบวกครับคิดอะไรอยู่ครับตอนนี้ครับแต่ว่านี่คิดอะไรไม่รู้ครับอยู่ดีไปไต่เขาเฉยเลยแซนคาเซอร์
โอ้โห จะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
แต่ไม่บอกทางแก้เห็นปัญหาแล้วก็ แต่แล้วเข้ามาเกาะครับเตะผิดเหลี่ยมหรือเปล่ายังไม่ผิดเหลี่ยมโอ้แล้วดูครับ
โอ้ติ
ulti สวยงามมากครับจูนี่ครับเกมพลิกหรือเปล่าเลเว่นก็มาหวังจะรับ ulti ด้วยครับแต่ว่าออปติมัสตายไปแล้วครับเลเว่นครับตอนนี้กระโดดออกไปครับแต่ด้านหลังครับเซนคาเซอร์ครับคาที่เลยฮะ
งานดักครับงานซุ่มครับแอบมุมตึกครับเจออีกรอบหนึ่งจูนี่
นี่ทางเดิมเลยครับแต่ ulti ทันรอบนี้แล้วมีใครมาช่วยไหมครับ
เตะออกจากวงอันตีครับ บาสเมตินะครับอ๋อ
ครับตอนนี้ครับยังไงครับเปิดเป็นวงกว้างครับและดูครับอาชีหนีไปแล้วครับจูนี่ครับโดนตรงกลางครับแต่ว่า ulti ทันครับและมีครับติ๊กครับยิงเสริมจากด้านหลังครับคนที่ตายครับกลายเป็นทางฝั่งเรเว่นแล้วรวมถึงจูนี่ครับตายไปเหมือนกันครับแต่ใช้ ulti เสร็จเรียบร้อยครับ QTV ครับหาตัวตามต่อครับแต่ว่าติดเหนียวจากเสาทันเดอร์
กระเซอร์เกือบตายครับตัวอะไรครับ support แล้วโอ้
ป๊าบเกี่ยวได้ QTV เข้าไปซ้ำทันไหมไม่ทันโดนแบกก่อนนี่ฮะตายคาประตูเลยฮะอาชี
ติ๊กมาแล้วครับพี่ติ๊กครับ
นี่โดนอีกหนึ่งแน่นอนครับสำหรับทางฝั่งของนะครับ
โอ้
BM แต่ว่ายังรอดอยู่ครับติ๊กครับ shutdown ทางด้านของเรเว่นไปได้ครับ
ฟรีครับเอาว่ะ
เดินเป็นเพื่อนเลยครับเดินเป็นเพื่อนครับมานาไม่มีครับอาศัยเก่าไว้ก่อนครับและข้างบนครับเพื่อนมาครับเอ็กซอนครับเกี่ยวไว้ครับโอ้แล้วบังไว้เหนียวมาก เหนียวเหนียวแล้วก็อ้าวครับตายฮะโอ้โหเดินมาชนติดเลเซอร์เต็มๆครับ
สูง
อ้าวแล้วเกี่ยวกอกีได้วาง
ยังไง
stun ครับบีบให้แฟดครับแต่จูนี่เข้าไปรับ damage เต็มๆครับแต่ว่าคนที่เก็บได้เป็นติ๊กฮะตอนนี้แลกกันไปเนี่ย
โอ้ เอาลาเวน
อ้าวครับเสียไป2ครับเสียไป2นะไม่ได้แลกครับเป็นทางฝั่งของ CRV ที่เสียอยู่ฝ่ายเดียวนะตอนนี้ต้องวิ่งหนีแตกแหกกระเจิงฮะ
แสนแคสเซอร์จะเอาไงจะเข้าไหม
แฟดหลบครับแฟดหลบฮะแต่ไม่สนใจครับบุกครับเต็มที่ครับสำหรับทางฝั่งของ CRV ครับถอยต่อครับกระตุกกระติกอยู่ครับต่อกระตุกกระติกอยู่ครับและออปติมัสครับโดนเอ็กซ์ซอจริงครับแต่โดนแช่อยู่ครับตอนนี้ครับออปติมัสต้องกระโดดออกไปครับแต่ดูครับจูนี่เลือดเหลือน้อยมากครับแต่ติ๊กครับโดน
ติ๊ก
shutdown ไปแล้วครับโดยริซันด้าครับแต่ด้านหลังครับล้มมาเลยนาครับ BM ฮะตอนนี้ BM ครับตอนนี้ครับโดนขวางทางเข้าไปแล้วโดนหนืดครับ2ตัว
โอ้โห
QTV และโดนเก็บทั้งทีมจากการเกิดมาอีก2ตัวของ CRV เก็บ S ไปจนได้เป็น triple kill ของเรเวน
ต้องกันด้านนี้ให้ได้นะครับ เอาแล้วครับ
น่าโดนเกี่ยวไว้ครับจูนี่ครับและตอนนี้ครับตอนนี้ใช้ ulti แล้วนะครับจูนี่
รีไว้ตาย
แต่ว่าคนที่ตายครับกลายเป็นรีไวครับวิซันด้าครับหายไปก่อนครับและดูว่าป้อมด้านขวาครับเสียไปฮะ ทาง BM ครับเรือบองพุ่งเข้าไปเบิร์สออฟติมัสแต่ยังคงไม่ตายครับซีร่าครับโดนไล่มาจากติ๊กครับแต่ติ๊กติดเอ็กซอร์ครับทำให้
เรียบร้อย เซล่า
damage ไม่พอจะฆ่าฮะแต่ว่าตามไล่ยิงจังหวะนี้ครับมีโล่ครับติด minion ครับ slow ไปไม่ตายฮะ ยัง speed อยู่ครับ speed อยู่ครับ
speed ต้นแต่อย่าลืมบ้านครับบ้านจะบึ้มเอา
โอ้
มาแล้ว ไม่โดนครับเทมเปอร์เฟด
ตายครับ QTV ครับโดน burst damage ไปเกือบหมดหลอดครับและทูครับรีไวครับเข้ามาครับรีไวครับนี่เข้ามาทำไมไม่รู้ครับตายไปแล้วครับแต่เพื่อนร่วมทีมครับตี
อี
inhibitor แตกไปแล้วด้านขวาครับนะโดนไล่ออกมานะครับตอนนี้เหมือนพยายามจะยื้ออยู่ครับ CRV ครับ โดนไล่ครับตอนนี้ BM เหมือนโดนไล่อยู่ฝ่ายเดียวครับและดูครับเกี่ยวออปติมัสได้แต่ออปติมัสครับ
อ้าว
กดหนีออกไปครับ สะบัดบัฟหนีออกไปครับแล้ว
อ้าวรีไว
รีไวพลาดครับตอนนี้ CRV ต้องถอยครับและเป็นฝั่ง BM ครับเป็นฝ่ายไล่ครับ QTV เข้ามาทันทีฮะ
สวยงามครับ
นี่ครับหยุดไป2ครับตามมาทันหรือเปล่าครับติ๊กครับนี่ครับเหมือนจะโดนหยุดครับ
อันติ เอานั่นหยุด
ulti ครับแต่ว่าตามเข้าไปยิงได้ครับติ๊กครับเกมพลิกหรือไม่ครับตอนนี้ครับเหลือเซนคัสเตอร์คนเดียวฮะที่ต้องโดนวิ่งไล่ครับแต่ว่าด้านขวาครับโอ้มีเดอะบองครับฉีกหนีออกไปครับเรเว่น
เอาครับจะไปไหนต่อครับคิดที่ดีครับ BM ครับ
ไปครับเข้ากลางครับเดินทางสู่สายกลางฮะ
<laughs> สู่สายกลางครับเนวิเกเตอร์ ไป มาลองชอยอีก30วิครับ
ไม่สนใจครับตีแล้วครับตีแล้วครับ damage เยอะครับ ดูครับ damage เยอะจริงครับ
จะจบเลยเลยครับ
โอ้จะฝืนจบเลยนะฮะ
อีก20วินะครับโดยประมาณ
สามตัวครับ โอ้โห teleport ลงมาครับโอ้ยเข้าไปครับอาชีโดนไปหนักแต่ว่าติ๊กครับยังมีเลือดอยู่ครับตอนนี้ครับตีป้อมแรงมากครับเอาแล้วครับเกมพลิกหรือเปล่าครับ
teleport อู้ อ้าว
BM ครับจังหวะนี้ฮะมาดีครับช็อตเดียวจบเลยครับหลังจากที่เสียเปรียบมานานครับทำให้เขาได้เป็น king ต่อไปในค่ำคืนนี้ครับ วันนี้กับผมวินซี่ครับ
ส่วนผมโรเบิร์ตเชสครับ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ